สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องราวของ Moderna กันนะครับ จากบริษัทที่แบบว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ จนกลายเป็นผู้เล่นสำคัญมากๆในเวทีโลก โดยเฉพาะหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์รายงานต่างๆนะครับ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจเอ่อพัฒนาการของเขา ความท้าทายแล้วก็วิสัยทัศน์เบื้องหลังเทคโนโลยี mRNA ที่น่าทึ่งมากๆ
ใช่ค่ะ
เป้าหมายก็คืออยากจะมองให้ลึกกว่าแค่เรื่องวัคซีนนะครับ ไปสู่สิ่งที่เขาพยายามจะบอกว่าเป็นแพลตฟอร์มชีวภาพแห่งอนาคต
ค่ะ คือเราจะมาดูกันว่าเส้นทางของ Moderna เนี่ย มันสะท้อนภาพอนาคตของวงการสุขภาพ แล้วก็เอ่อการลงทุนได้ยังไงบ้างนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทบริษัทเดียว แต่เหมือนเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยในวงการเทคโนโลยีชีวภาพค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราลองย้อนกลับไปก่อนยุคโควิดหน่อยไหมครับ ตอนนั้นภาพของ Moderna เป็นยังไง ทำไมถึงเอ่อถูกมองว่าเสี่ยงสูงจังเลยครับ
ตอนนั้นนะคะ Moderna ยังเป็นบริษัทที่ค่อนข้างเล็กเลยค่ะ อยู่ใน Cambridge Massachusetts แล้วเขาก็เดิมพันกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า mRNA ซึ่งตอนนั้นแบบว่าถูกมองว่าใหม่มากๆเลยค่ะ เหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลย
อ๋อ
คือมันยังดูไกลตัวมากๆ การทำงานของมันที่เอ่อส่งเหมือนคำสั่งให้เซลล์เราผลิตโปรตีนเนี่ย ยังไม่เคยมีผลิตภัณฑ์ยาตัวไหนใช้แนวทางนี้มาก่อนเลยค่ะ
ครับครับ
นักลงทุนส่วนใหญ่ก็เลยมองว่าเป็นการเดิมพันที่สูงมาก คือมันยังไม่มีอะไรพิสูจน์ได้จริงจังเลยตอนนั้น ไม่มีผลิตภัณฑ์ออกมาเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือความใหม่ความไม่แน่นอนทางเทคนิคนี่เองที่ทำให้แบบประเมินค่ายาก แต่แล้วเอ่อโควิด สิบเก้า ก็เข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างไปเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การระบาดนี่กลายเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาครั้งใหญ่เลยนะคะ มันพิสูจน์ศักยภาพของ mRNA ได้แบบรวดเร็วมาก วัคซีนของ Moderna ที่เราทราบกันดีว่ามีประสิทธิภาพสูงถึง เก้าสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ทำให้ชื่อเสียงมูลค่าบริษัทพุ่งพรวดเลย
ครับ
ราคาหุ้นนี่จากประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์ตอนปี หกสิบสอง นะคะ ขึ้นไปสูงสุดที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ในปี หกสิบสี่ โอ้โห
โห ตัวเลขนี่มัน
ใช่ค่ะ แล้วก็สร้างรายได้มหาศาล สิบแปดจุดห้า พันล้านดอลลาร์ในปีนั้นเลยค่ะ
ครับ ตัวเลขมันน่าทึ่งจริง ๆ แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ตามมาเหมือนกันใช่ไหมครับว่า แบบ เอ๊ะ นี่มันเป็นแค่โชคช่วยหรือเปล่าจากวิกฤต พอสถานการณ์คลี่คลายทุกอย่างอาจจะเอ่อกลับไปเหมือนเดิม หรือว่ายากที่จะสร้างความสำเร็จแบบนี้ได้อีก
อืม นั่นก็เป็นมุมมองที่เข้าใจได้นะคะ แต่ว่าข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย ชี้ให้เห็นภาพที่มันใหญ่กว่านั้นค่ะ หัวใจสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่ตัวเทคโนโลยี mRNA เอง ไม่ใช่แค่วัคซีนโควิดตัวเดียว
อ๋อ ครับ
นี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้น่าติดตามมาก ๆ ค่ะ อย่างคุณสเตฟานบันเซลที่เป็น ซี อี โอ เขาเคยเปรียบเลยว่า mRNA คือซอฟต์แวร์ของชีวิต
ซอฟต์แวร์ของชีวิต
ค่ะ มันเหมือนเป็นแพลตฟอร์มที่เราสามารถตั้งโปรแกรมให้ร่างกายสร้างยาของตัวเองขึ้นมารักษาโรคได้
การเปรียบเทียบเป็นซอฟต์แวร์นี่เห็นภาพชัดเลยครับ คือหมายความว่าปรับเปลี่ยนโค้ดนิดหน่อย ก็สร้างโปรตีนที่แตกต่างกันไปได้ แล้วตอนนี้เขามีโปรแกรมอะไรที่น่าสนใจอยู่ใน pipeline บ้างครับ นอกเหนือวัคซีนที่เราคุ้นเคยกัน
มีเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้มีโครงการที่อยู่ระหว่างพัฒนานะคะ น่าจะประมาณ สี่สิบ กว่าโครงการเลย มีตั้งแต่เอ่อวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้ออื่น ๆ อย่างไข้หวัดใหญ่ อาร์ เอส วี ไวรัสซิกา ไปจนถึงการรักษาโรคหายาก แล้วก็ที่น่าจับตาเป็นพิเศษเลยนะคะ คือวัคซีนมะเร็งเฉพาะบุคคล หรือ personalized cancer vaccines
มะเร็งเฉพาะบุคคล
ใช่ค่ะ อันนี้พัฒนาร่วมกับ Merck นะคะ เขาใช้ mRNA เนี่ยออกแบบตามลักษณะเฉพาะของเนื้องอกผู้ป่วยแต่ละคนเลย ผลทดลองระยะ สอง ในกลุ่มมะเร็งผิวหนังเนี่ย พบว่าช่วยลดความเสี่ยงการกลับมาเป็นซ้ำได้ถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เมื่อใช้ร่วมกับการรักษามาตรฐาน
โห สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่ไม่น้อยเลยนะครับ ศักยภาพดูน่าทึ่งมากจริง ๆ แต่ในโลกเป็นความเป็นจริง ความท้าทายก็น่าจะมีไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ ดูจากตัวเลขรายได้ราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมา
แน่นอนค่ะ คือรายได้ปี หกสิบเจ็ด ที่คาดการณ์กันเนี่ย ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ ก็ลดลงจากช่วงพีคของโควิดเยอะเหมือนกัน ราคาหุ้นก็ปรับฐานลงมาแถวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ประมาณช่วงต้นปี หกสิบแปด นะคะ
ครับ
แรงกดดันมันก็มีหลายด้านค่ะ ทั้งเรื่องราคาที่เคยถูกวิจารณ์ว่าสูงไป การแข่งขันที่ดุเดือดมาก โดยเฉพาะจากไฟเซอร์ไบออนเทคที่เขาก็มีทรัพยากรเยอะกว่า
ใช่ครับ เจ้านั้นก็ใหญ่มาก
ค่ะ แล้วก็ความเสี่ยงด้าน อาร์ แอนด์ ดี เองที่ต้องลงทุนมหาศาล อย่างปี หกสิบเจ็ด ก็ใช้ไปตั้ง สี่จุดแปด พันล้านดอลลาร์
โห เยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังต้องผ่านด่านสำคัญมาก ๆ อย่างการอนุมัติจาก เอฟ ดี เอ อีกหลายตัวเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเส้นทางข้างหน้าก็ไม่ง่ายเลยนะครับ แล้ว Moderna เขามีอะไรเป็นจุดแข็งหรือว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้ยังน่าจับตามองในระยะยาวบ้างครับ
จุดแข็งสำคัญเลยนะคะ คือทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ เขามีสิทธิบัตรเกี่ยวกับ อาร์ แอนด์ ดี mRNA เยอะมาก ประมาณ แปดร้อย กว่าฉบับเลย
แปดร้อย ฉบับ
ค่ะ แล้วก็มีเงินสดในมือค่อนข้างเยอะณสิ้นปี หกสิบเจ็ด เนี่ยอยู่ที่ สิบจุดสาม พันล้านดอลลาร์ อันนี้ก็เหมือนเป็นกระสุนนะคะ ที่พร้อมสำหรับการวิจัยและพัฒนาตัวอื่น ๆ ในอนาคต
ครับ มีทุนสำรองเยอะ แล้ววิสัยทัศน์ที่มองไปข้างหน้าล่ะครับ เห็นมีการพูดถึงว่า mRNA อาจจะเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของสุขภาพเลย ตรงนี้มันหมายความว่ายังไงครับ
มุมมองนี้น่าสนใจค่ะ คือแนวคิดที่ว่า mRNA อาจจะไม่ได้เป็นแค่ผลิตภัณฑ์ยาหรือวัคซีน แต่เป็นเหมือนเครื่องมือ หรือระบบพื้นฐานไปเลย ที่จะช่วยให้การพัฒนาการผลิตยาหรือวัคซีนในอนาคตเนี่ย มันทำได้รวดเร็วขึ้น หลากหลายขึ้น
อ๋อ
คล้ายๆ กับที่อินเทอร์เน็ตกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานให้เกิดบริการดิจิทัลมากมายตามมานะคะ การวิเคราะห์จากแหล่งข้อมูลบางส่วนก็เน้นย้ำว่า การจะมอง Moderna เนี่ยต้องเข้าใจระบบที่พวกเขากำลังสร้าง ไม่ใช่แค่ตามราคาหุ้นรายวันไปเรื่อยๆ ค่ะ
การมองเป็นโครงสร้างพื้นฐานนี้เปลี่ยนมุมมองไปเยอะเลยนะครับ มันทำให้เห็นภาพใหญ่กว่าแค่ยาตัวใดตัวหนึ่งจริง ๆ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับอนาคตที่เขาคาดการไว้ อย่างรายได้จากวัคซีน อาร์ เอส วี ที่น่าจะมาปีหน้า หรือว่าการรักษามะเร็งที่อาจจะทำเงินหลายพันล้านดอลลาร์ในอนาคต
ใช่เลยค่ะ มันคือการเดิมพันระยะยาวว่าแพลตฟอร์ม mRNA นี้จะกลายเป็นแกนหลักในการรับมือกับโรคภัยต่างๆ ในอนาคตได้จริงหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าต้องใช้เวลาแล้วก็การลงทุนอีกเยอะเลยค่ะ ในการพิสูจน์ตัวเอง
สรุปได้ว่าเรื่องราวของ Moderna และ mRNA นี่เป็นมากกว่าแค่ความสำเร็จจากวัคซีนตัวเดียวนะครับ แต่มันคือการเดินทางครั้งใหญ่เพื่อสร้างแพลตฟอร์มเทคโนโลยีชีวภาพ ที่อาจจะมาเปลี่ยนนิยามของการแพทย์ในอนาคตเลยก็ได้ ซึ่งก็มีทั้งศักยภาพที่ดูยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็มีความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าด้วย
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าถ้าเทคโนโลยีอย่าง mRNA กำลังจะกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของวงการสุขภาพจริง ๆ เนี่ย เราควรจะปรับมุมมองต่อการป้องกัน การรักษาโรค หรือแม้แต่การลงทุนในอนาคตกันยังไงบ้าง มันจะมีโอกาสอะไรที่เราอาจจะมองข้ามไปหรือเปล่า ถ้าเรายังติดอยู่กับกรอบความคิดเดิมๆ เกี่ยวกับอุตสาหกรรมยาหรือเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ